วันนี้ของเรามีการแห่หมับนะครับ 5 ชมรมนะครับ เริ่มของขบวนบิ๊กไบค์นะครับ ตามด้วยรถจิ๊บของชมรมชาวใต้พระประแดง แล้วก็เป็นหมับของสมาคมชาวปักษ์ใต้ เป็นหมับของชมรมชาวปักษ์ใต้บางนา เป็นหมับของชมรมนักธุรกิจชาวใต้ เป็นหมับของชมรมเพื่อนคนใต้นะครับ และวันนี้ก็ แห่กันมาถึงวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยคณะกรรมการจัดงานสารทเดือนสิบนะครับ วัดบางนางเกรง ร่วมกับพุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชนชาวใต้นะครับ ร่วมกันจัดงานสารทเดือนสิบนะครับ เพื่ออุทิศส่วนกุศล และแสดงถึงความกตัญญูกตเวที ต่อบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ